โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะซื้อตั๋วโดยสารเดินทางกลับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้หนูอยู่ที่ชั้นสองค่ะ อยู่ในโซนคำเตือนที่ควรปฏิบัติ ตอนที่อยู่บนรถไฟค่ะ หนูจะยกตัวอย่างให้นะคะ ยกตัวอย่างภาพนี้ค่ะ เดินในย่านสถานีระวังประเจหนีบค่ะ ก็เราก็ควรทำนะคะ เพราะว่าถ้าเราติดอยู่ตรงนั้นแล้วรถไฟวิ่งผ่านมา เราก็อาจจะโดนอันตรายต่างๆได้ค่ะ และอีกภาพหนึ่งคือ อย่าเดินผ่านช่องต่อรถจะถูกรถบีบค่ะ ภาพนี้หมายความว่าอย่าเดินระหว่างช่องต่อของรถของรถไฟนะคะ เพราะว่าอาจจะบาดเจ็บทำให้เข้าโรงพยาบาลได้ค่ะ แสดงตอนนี้เราก็อยู่โซนที่อยู่ใกล้ๆคำเตือนแล้วค่ะ ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นโซฟาของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดที่ทรงประทับที่โซฟานี้ค่ะ
รอบหน้าห้ามหนีกลับ
บอกว่าต้องสรุป
สุดท้ายนี้หนูอยากให้ทุกคนที่ได้ดูอยู่ได้มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยที่หัวลำโพงและได้ซื้อของที่ระลึกกลับไปบ้านค่ะ
อยากจะถาม สรุปงาน
ที่เที่ยวนี้เปิดให้บริการฟรีนะคะ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์นะคะหนูอยากขอบคุณพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยที่ทำให้หนูได้มีความรู้เรื่องรถไฟไทยในอดีตและปัจจุบันนะคะ ขอบคุณค่ะ